เอาการรื้อซากตึกวันนี้ครับทุกคน บรรยากาศวันนี้ครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็ กำลังเคลียร์พื้นที่กันตามขอบนะ ตามขอบนะฮะ ตามขอบ ปูนนะครับตรงโซนใต้ดินโซน C โซน D เข้ามาเมื่อคืนครับสีส้มแขนยาว อ๋อ หาไม่เจอ <laughs> สีส้มแขนยาวหาไม่เจอฮะ แต่ สีส้มเมื่อคืนไม่ใช่อ่ะอันนี้มันหลายวันละ ขายไร่ละ12 ล้าน อ๋อเหรอครับขายไร่ละ12 ล้านต่อ1ไร่ครับอ๋อ โอ้6 ไร่ก็24 48 ล้าน โอ้ยรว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 ย <laughs> สวัสดีครับคุณเล็กธัญญารักษ์นะครับสวัสดีครับคุณมานาเข้ามากดดูนานแล้วแต่ก็ยังไม่เห็นอัปเดตให้หน่อยค่ะ ก็ยังตามหาอีก7 คนครับ ที่สูญหายอยู่เนาะแล้วก็ ตอนนี้นะครับ โซน B นะ เท่าที่ดูน่าจะไม่เจออะไรนะเพราะว่าโพรงเปิดหมดแล้วอ่ะ แล้วก็ตอนนี้นะครับชั้นหนึ่งที่โซน B ไม่ยุบ ยังเห็นชั้นหนึ่งอยู่ลอยอยู่แต่ว่าหน้าปูนเปิดออกหมดแล้วเราจะเห็นโพรงชั้นใต้ดิน หน้าชั้นหนึ่งนะ แต่ยังไม่พบอะไรที่น่าสงสัย ส่วนกล่อง คอนเทนเนอร์นะครับก็น่าจะ บดบี้ไปหมดแล้วนะครับน่าจะหาไม่เจอนะครับ เพราะว่าเจอแต่ซากชิ้นส่วนเนาะ น่าจะอย่างนั้นนะครับแล้วก็การทำงานวันนี้ก็ เราจะเห็นภาพนะครับ การขุดการขนการตักนะการเคลียร์พื้นที่นะครับรถดำรถ แมคโครช่วยกันตักเหล็กตักปูนนะขนใส่รถดำออกนอกพื้นที่ครับเคลียร์งานให้เสร็จนะครับวันนี้ ก็ถือว่าเป็น วันสุดท้ายนะครับเขาว่าอย่างนั้น หรือว่ายังไง รอฟังการแถลงอีกทีหนึ่งแต่ว่าคำว่า นะนับถอยหลังคือถึงวันที่10นะ จะเป็นอย่างไรรอติดตาม ครับคุณพี่เล็กธัญญารักษ์นะครับ คุณสมนึกแมคโครถอนกำลังหรือยังยังครับผม ยังทำงานอยู่ครับผม คุณ หวดเบอร์39ใช้คนขับกี่คนครับเมื่อคืนเห็นทำงานทั้งคืน น่าจะ2 คนแหละกลางวันกลางคืนนะครับ สลับกัน ยุติการค้นหาวันนี้จริงหรือ ผมว่า ถ้ายังหาไม่เจอ น่าจะ ต่ออีก7 วันแหละผมว่านะ ถึงสัปดาห์หน้าแหละผมคิดว่านะเพราะว่าพื้นที่บางส่วนยังไม่สามารถรื้อออกมาได้อะ อย่างเช่นชั้นใต้ดินโซน A ก็ยังไม่ได้ขุดนะครับ ชั้นใต้ดินโซน A ตอนนี้กำลังขุด ชั้นใต้ดินโซน B อยู่นะครับ ส่วน ที่เหลือตอนนี้คือ ชั้นใต้ดินโซน A โซน B ยังขุดไม่หมดนะก็น่าจะเร่งขุดวันนี้แหละนะครับ จนกว่าจะเสร็จแล้วนะเพราะว่าหนึ่ง ผู้สูญหายยังหาไม่ครบ ก็น่าจะต่อเวลาอีกไปหน่อยอีกหน่อยนึงแหละนะแต่ว่าบางส่วน นะฮะบางส่วนทีมกู้ภัยหรือว่าอะไรต่างๆก็น่าจะทยอยเก็บวันนี้นะครับ คุณธัญญาพรสรุปเจอแล้ว7ร่างไม่เจอ เจอแต่ชิ้นส่วนเล็กๆอ๋อเหรอครับผม ได้ข่าว ว่าต่ออีก7 วันค่ะคุณปิยพรอ๋อเหรอครับต่อเวลาอีก7 วันนะครับ ต่อเวลาอีก7 วันครับเขาว่ามาอย่างนั้นนะฮะ รอดู คุณวารสีค่ะไม่น่ายุติตอนนี้นะ ไม่น่ายุติตอนนี้นะเห็นรองผู้ว่าบอกว่าจะต่ออีก1 อาทิตย์อ๋อแล้วครับผม สรุปว่าต่ออีก1 อาทิตย์เนาะ คุณนภาพรสวัสดีครับคุณบานาสวัสดีครับ7 คนที่ยังไม่เจอขอให้นอนอยู่บ้านนะครับแอด คุณตะวันนะครับ ครับผมขอเป็นเช่นนั้น อ้าวเนี่ยกำลังขุดกำลัง ตักนะครับในโซน D กับโซน C บรรยากาศวันนี้ อันนี้แมคโครเบอร์อะไรกำลังคีบเหล็กครับ อันนี้น่าจะเป็นเหล็กเส้นนะ ที่สภาพดูแล้วยังโอเคอยู่ ไม่งอไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ โอ้กำลังหยุมเลยเบอร์อะไรเนี่ย ป้าโถ โอ้โหหยุมมาเป็นกองกองเป็นตักๆฮะ ปื๊ด อ๋อเตรียมใส่รถดำรถดำกำลังทยอย ถอยหลังไป เตรียมใส่รถดำครับ เบอร์4หรือเบอร์อะไรเนี่ยแมคโคร สวัสดีค่ะแอดมานาสวัสดีค่ะพี่เดียน สวัสดียามเช้า สวัสดีคุณนิพาพรด้วยครับผม ดูรถตักโอ้โหยุ้มเหล็กเป็นกำๆนะฮะ วางบนรถดำ ดูจะยุบไหมดูดิ วางแล้ววางแล้ว บึ้งโอ้โห เห็น กำอย่างนั้น น่าจะน้ำหนักเนี่ยน่าจะ อย่างน้อยก็500-600 กิโลอยู่นะ ตอนนี้เบอร์39กำลังเคลียร์พื้นที่ด้านโน้นนะฮะเห็นปัดไปปัดมาอยู่ อ๋อเป็นปุ้งกีครับวันนี้เบอร์39เปลี่ยนจากหัวยักษ์เป็นปุ้งกีแล้ว เก่งทั้งคนเก่งทั้งรถอีกแล้วคุณ โค คอใหญ่ใช่ไหม โค KLLOY ก้อยใจอ๋อก้อยใจ <laughs> อ่านได้แต่ละคำเนี่ยสุดยอดเลย คุณสมนึกสวัสดีครับผม พี่ตูตะเจ้าของสวนทุเรียนมาเองขอเป็นเจ้าภาพโทรศัพท์ใหม่สักเครื่อง ให้แอดมานาจน แอดให้แอด จนคนหนึ่งหน่อยสิค่ะ ทุกวันนี้ลูกเพจดูไปลุ้นไปว่าสันนะ ไม่เป็นไรครับวันนี้อากาศไม่ร้อนนะครึ้มๆ ภาพก็น่าจะพอได้อยู่นะครับ พี่ตุตะนะครับ วันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับเที่ยงน่าจะพอได้อยู่วันนี้ สวัสดีครับแอดมานาได้ข่าวว่าเคลียร์จบทุกอย่างภายในวันนี้ วันที่15ครับอ๋อเหรอครับ ที่เกษตรกรสรุปเขาต่อเวลาไปอีกใช่ไหมอีก5วันเนาะ ต่อเวลาไปอีก5วันโอ้นะครับเอาไม่ต้องใจหายครับทุกคน อย่างน้อยเราก็ได้ตามข่าวต่ออีก5วันนะ ลุ้นกัน นะครับมาลุ้นกันว่า ผู้สูญหายอีก7ท่านเนี่ยจะเจอไหมเนาะ เพราะว่าถ้ายุติกันวันนี้อีก7คนน่ะไปไหนอ่ะใช่ไหมยังคาใจอ่ะ แต่ถ้าหาจนครบทุกซอกทุกมุมแล้วหรือจนมาหมดแล้วเนี่ยหาไม่เจอเลย นะ ก็ต้องมาสรุปแล้วว่า อยู่ในชิ้นเนื้อ300ชิ้นหรือเปล่านะครับอยู่ในชิ้นเนื้อไหมอยู่ในชิ้นส่วนไหมนะครับ ใช่ไหมครับ ต้องมาสรุปตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าจบแบบนี้ผมว่าโอ้มันยังคาใจว่าเอาแล้ว7คนนะ มันเหมือนกับว่าทิ้งใครไว้บางส่วน <laughs> ทิ้งใครไว้ข้างหลัง อีก7คนทิ้งไว้ข้างหลังโดนทิ้งไว้ข้างหลังอะไรเงี้ย ผมว่า ถูกต้องนะครับต่อเวลาดีสุดแล้วนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเคลียร์หน้างานให้จบนะ ไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วใช่ไหม เคลียร์ให้จบนะครับเคลียร์แล้วก็ดูตามซอกโซน B โซน C จุดไหนน่าสงสัยทั้งขุดทั้งรื้อหาให้เจอ นะครับโซน A ต่างๆ ชั้นใต้ดินตรงไหนไม่ขุดยังไม่ได้ขุดก็ขุดเลยนะครับเอาจนแบบโอ้โหนะ ชัดเจนแล้วว่า ไม่รู้จะหาตรงไหน <laughs> ทีนี้ค่อยมาว่ากันว่าเนี่ยต่อเวลา5วันละ พื้นดินตอนนี้ตึกถล่มตอนนี้ไม่มีแม้กระทั่งฝุ่น กองปูนก็ไม่มีนะหายไปหมดละ ตอนนี้ยังไงต่อก็ต้องมาคุยว่าอ๋อเนี่ยอาจจะอยู่ตรงนั้นตรงนี้ก็ว่าไปอาจจะอยู่ใน300ชิ้นเนี้ย300ชิ้นส่วนนี้ก็ว่าได้ใช่ไหมฮะ ยุติการค้นหา ที่ศรีสุดานะครับยุติการค้นหาเพราะเป็นเปิดค้นหาทั้งหมดแล้วไม่พบที่ ทำต่อคือการขนย้ายเหล็กและเศษปูนอีก 2-3 วัน และจะตรวจเศษชิ้นส่วนจากเศษปูนอีกรอบ โดย K9 และคนเดินเท้าค่ะอ๋อแล้วครับพี่ศรีสุดา ก็จะเคลียร์เศษเหล็กใช่ไหมอ๋อมีหน้าแมคโครเบอร์39มาอยู่ตรงมุมนี้ จะเคลียร์พื้นที่ให้สะอาดนี่เองเก็บเศษเหล็กเก็บเศษปูน โดยรอบให้สะอาดนี่เอง คุณกนกเพชรคะรักพ่อเอกดูพ่อเอกตลอดตอนนี้ท่านคือจักรพรรดิช้าง ราชสีห์พ่อพลายเอกชัยอ๋อครับผม นี่ฮะ บรรยากาศตอนนี้ครับ คุณ ไมค์ คุณหมิว123สวัสดีจ้าทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม นี่ครับเราจะเห็นเป็นโพรงชั้นใต้ดินนะที่โซน B เห็นไหมฮะ ชั้นหนึ่งไม่ยุบลงมาทั้งหมดยังห้อยอยู่ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามช่อง YouTube มานาสตอรี่นะครับใครยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ดูจากภาพแล้วอากาศคงไม่ร้อนเท่าไหร่เป็นกำลังใจครับคุณแจ็คนะครับใช่ครับอากาศวันนี้ครึ้มๆครับ ครึ้มๆนะครับไม่มีแดดครับ เมื่อวานที่เจ้าหน้าที่ลงไปเยอะๆที่หลุมโซน B สรุปแล้วคืออะไรครับ เขาเจอทองที่ผนังลิฟต์เห็นว่าอย่างนั้น เจอทรัพย์สินมีค่า เขาเอาเหล็กไปตัดเอาโครงตรงโซนลิฟต์แต่ไม่เจอร่างคนนะ ทราบข่าวว่าเจ้าของหนีทันแต่ว่าทิ้งทรัพย์สมบัติไว้ เป็นทองคำเขาเจอทองคำนะ ก็น่าจะนำคืนเจ้าของแล้ว รถมาใหม่อยู่ทางซ้ายมือมั้งนะครับถ้าแอดสีส้มหัวสีเขียว ไม่มีหาแล้วไม่มี สีส้มไม่มี ไม่มีสีส้มหาไม่เจอ รถมาใหม่หรือรถวิ่งออก <laughs> วิ่งออกหรือเปล่า คุณพี่บุ๋มนะครับรถวิ่งออกหรือเปล่าพี่บุ๋มเขาวิ่งกลับบ้านหรือเปล่า <laughs> ต้องเจอสิถ้ามาใช่ไหมอันนี้ไม่เจอมองแล้วไม่เห็น อ๋อครับคุณสมนึก คุณ แพรรี่นะครับเจ้าติดต่อขอรับทองคืนเรียบร้อยอ๋อเจ้าของติดต่อขอรับทองคืนเรียบร้อยแล้ว อ๋อ ครับผม เห็นไหม เจ้าของติดต่อรับทองคืนเรียบร้อยแล้วนะครับ ดีใจกับเจ้าของได้ของคืนนะ ได้ทองคืนแล้ว อ๋อเห็นแล้วอยู่ทางขวาทางขวานู่นกำลัง เคลียร์พื้นที่ด้านขวาอยู่ครับเด็กบางอยู่ขวามือมาเห็นแล้วเห็นแล้ว ขออภัย พี่บุ๋มขออภัยเห็นละเห็นละ กำลังทำงานอยู่มุมขวา มุมหน้าจอข้างขวานะครับเดี๋ยวดูก่อน อ่ะเห็นแล้วครับหัวสีเขียวอยู่ทางขวามือกำลังรื้ออะไรสักอย่าง รื้อท่อนเหล็กครับดึงท่อนเหล็กออกนะครับ ท่อนเหล็กออกเป็นท่อนๆนะ อยู่มุมขวามือแต่ว่าเราไม่สามารถเอากล้องจับได้ เมื่อคืนเห็นอยู่นะไปไหนแล้วฮ่าฮ่าวาสันวะ เจอแล้วครับเจอแล้วทำงานอยู่ข้างขวามือครับผม พี่หมิวอยากเห็นนะครับผมจัดให้แล้วนะฮะเห็นไหมยังครับพี่หมิว ของพี่อะไรพี่บุ๋ม เห็นยัง เห็นถามเห็นผมเอาไปส่องให้แล้ว กำลังดึงเหล็กออกอยู่ นี่แหละครับผม สีส้มเขียวสดมาก คุณ แพรรี่นะครับใช่ครับผมสดมากครับผม จากที่ดู ผมดูแล้วนะแล้วก็ทุกคนดูแล้วนะครับว่ากำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่มุมโน้นนะฮะหลบมุมอยู่มองไม่เห็น นี่คือบรรยากาศใกล้ๆเที่ยงเนาะ การทำงานของวันนี้ การรื้อซากตึกเคลียร์พื้นที่เป็นแบบนี้นะครับทุกคน ต่อเวลาอีก1 สัปดาห์นะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับการทำงานการเคลียร์พื้นที่เป็นอย่างไรเนาะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube มานาสตอรี่นิวนะครับ